มาครับบานที่นี่ หลังจากที่ได้เมืองรีวิวตอนเพิ่นโหลดอ้อยแล้ว บานที่นี่มาเมืองการทำงานจริงนะครับการปลูกจริงนะครับแปลงนี้กาสิง่ายแน่จักหน่อยนะครับผม อาจภาพอาจบ่ชัดจังใดก็ขอโทษขออภัยนะครับเพราะว่ามันเข้าใกล้บ่ได้ครับมันง่ายแห้ง นะครับอัตราการกินอ้อยนะครับ หนึ่งตันสามหนึ่งตันสี่ต่อไร่นะครับผมกาสูสีกันครับเวลาเขาปลูกเครื่องอันเครื่องหยอดนะครับผม แต่ว่าอันนี้สบายครับผมสบายอีหลี เพิ่งรอด เอ้ยเป็นไงครับปลูกเลือกความเนี่ยครับเนี่ย คือว่าครับรถใหญ่ โอ้ต่อ เดี๋ยวครับคลิปนี้ไม่ต้องว่าอย่างมากมายนะครับเดี๋ยวไปมึงบรรยากาศกับการ ปลูกอ้อยของเพิ่นเลยนะครับว่าเพิ่นปลูกจังไดจังจังไดแปลงใดนะครับผมผมอาจจะถ่ายเป็น มุมภาพเป็นบางบางช็อตบางส่วนนะครับที่ผมเข้าไปถ่ายได้เนาะ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวไปชมกัน นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผม โอ้ผมว่าได้การอยู่เลยนะครับเนาะ นะครับฟังเสียงรถเนี่ยไม่ต้อง อีหยังหลายเลยครับไม่ต้องเหยียบแห้งนะ ครับถือว่าไปเร็วพร้อมนะครับนี่ คือว่าล่ะครับรถเพิ่นใหญ่มันก็เลยคือยังมันมันบ่โหลด ครับโอ้ยเครื่องมือเสมอนะท่านสมัยนะครับ ปลูกอ้อยก็บ่ได้ใส่คนหยอดเสมอนี่ เฮ็ดดีจังบักสัง <laughs> เนี่ยเออ นะครับมีแนวปั่นมีแนวปั่นอย่างดีเลยพุ่นนะ ครับตัวตัวนั่นเป็นตัวกวาด กวาดอ้อยลงมาข้างล่างนะครับก็ ว่าง่ายๆกับปั่น ปั่นอ้อยลำเลียงอ้อยลงมาข้างล่างครับมาหาร่องปลูกข้างใต้ นี่ครับ โอ้เฮ็ดดีขนาด สุดยอด นะครับร่องปลูกอะ ตรงแน่บ่ตรงแน่นะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับ บางพื้นที่ก็ตรงบางพื้นที่ก็บ่ตรงนะครับแล้วแต่หม่องเขาไถไปเตรียมดินไว้นะครับถ้าเขาไถไปงามเวลาปลูกมันก็ตรงนะครับผม มันก็ประมาณนี้นะครับ ก็บ่ต้องมีอีหยังหลายนะครับบ่ต้องคิดหลายเลยว่า รถใหญ่ๆเป็นหยังปลูกมันคือบ่ตรงครับมันขึ้นอยู่กับตอนเตรียมดินไว้นะครับผม ไถบ่ตรงมันก็บ่ตรง อันนี้โซเฟอร์เพิ่นก็ ดัดสุดฝีมือแล้วครับ นี่ครับเพิ่นไถไว้แบบนี้ไหม นี่ครับมันเป็นคู่นี่ไหม มันเวลาปลูกมันบ่ตรงแถวกันนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้รถ บิดหน้าบิดหลังมันก็เลยเบี้ยวไปนำนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมกับพามาชม T หกศูนย์ห้าศูนย์ ร้อยยี่สิบห้าแรงม้าพลังเทอร์โบนะครับกับเครื่องปลูกอ้อย แบบท่อนของ ค่าย Kubota นะครับผมหรือเอื้อกเลือกอีกอย่างหนึ่งเครื่องเครื่องบิลเลตนะครับผมเครื่องปลูกอ้อยบิลเลต อ่ะโอเคนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผมสิไปทายขั้นใดไปทายอยู่ใส่ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนั่นไม่ได้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ